HappyGachaDay
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Channel Easy Team Life นะครับ วันนี้เราอยู่กันในคลิป HappyGachaDay ในเกม Figure Fantasy นะครับ วันนี้วันที่ สิบหก เดือน สิบเอ็ด ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ เกมนี้เขาเปิด Soft Launch ในออสเตรเลียแล้วก็นิวซีแลนด์นะครับ ส่วนประเทศไทยจะเข้ามาวันที่ สามสิบ เดือน สิบเอ็ด ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ถ้าใครอยากเล่นก่อนก็โหลด APK ใต้คลิปได้นะครับ เกมนี้ผมเล่นมาได้ประมาณ ห้าหก ชั่วโมงนะครับ ก็เก็บเพชรมาได้ สี่พันสองร้อยเจ็ดสิบ เม็ดนะครับ ตู้นะวันนี้จะมีอยู่ สาม ตู้นะ ตู้ที่ หนึ่ง ก็คือตู้ Platinum Plan นะครับ ก็จะเป็นตู้ที่สามารถรีได้จนกว่าจะพอใจนะครับ ยี่สิบ ครั้ง สิบ ตัวละคร ลดราคาให้ครึ่งหนึ่งด้วยนะครับ เหลือ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ เม็ด แต่ว่าเราจะต้องเคลียร์ quest ตรงนี้ก่อนนะ ถึงจะได้นะครับ เนี่ยอีกนิดนึง แต่ผมติดแล้วครับ ไปไม่ไหวจะต้องกาชาก่อน ก็เลยมาทำคลิปก่อนนะครับ ก็เราจะสุ่มตู้นี้กันนะฮะ ตู้นี้ สองพันเจ็ดร้อย เม็ดนะครับสิบ ตัวละคร แล้วก็ใช้ตั๋วได้ด้วย ตั๋วผมมีอยู่ เจ็ด ใบนะครับ ตู้สุดท้ายก็จะอยู่ที่ใช้ใช้ดาวนะครับ ซึ่งผมไม่มีนะครับในตอนนี้ เรทกาชาจะอยู่เท่ากันหมดเลยนะ นี่นะครับ สีทอง สี่จุดสองสอง สีม่วง สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ สีฟ้า สามสิบ สีเขียว สามสิบเอ็ด นะครับ สามตัวเนี่ยเรทเนี่ยเท่าแทบแทบจะเท่ากันเลยนะครับ มีแต่อัลต้าเท่านั้น สีทองเท่านั้น สี่จุดสองสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตรงนี้ก็เท่ากันนะฮะ เท่ากันเนาะ เอาละครับ ผมเปิดตรงนี้จนกว่าจะหมดเลยนะครับ สุ่มไป สองพันเจ็ดร้อย เพชรก่อน สี่จุดสองสองเปอร์เซ็นต์ ครั้งที่หนึ่ง รึกกล่องใหญ่มาเลยนะครับ รึบทองมาหนึ่ง หนึ่งตัว หนึ่งตัว แล้วก็มีม่วงสองมั้ง
Endless reincarnation,
โอเคหนึ่งม่วง
breakthroughs.
เขียว
I'll use your head and shoot at three points.
ม่วงครับ
Seller or late.
นักบาสในตำนานครับ
It's a rare holiday, but
โอ้โห สาว น้อย
looks more like a desk than a sandwich.
มิซูซากินะฮะ คลาสแวนการ์ด น่ารักมากมาย
<laughs> I've got a new fan.
น้องผมรุ้งครับ สีทอง
Human before me.
สีม่วง ฮะ
Are you the one who administers?
Oh, are you ready to accept?
ให้นี่เขียว
Aw, this guy doesn't seem to.
ไอ้พวกกระป๋องนี่นะ ดูดูก็รู้ว่าเป็นตัวลูก จ๊อก
How should I greet this one?
สีม่วงครับผม โคตรเท่
A beat to the chest, maybe? Will that create a bad impression?
Daylight Cat เป็น Defender นะครับ เป็นตัวแท้งนะฮะ โอ้ สรุปหนึ่งทองครับ น้องผมลุง ต่อไปก็ สองพันเจ็ดร้อย เพชรนะครับ เดี๋ยวดูกันดิ รู้สึกว่าไม่พอแล้วนะครับ สุ่มซิ อ่า ลดไม่ไหวแล้วครับ ก็ทีละหนึ่งแล้วกัน จนกว่าจะหมดเลยนะฮะ ตัวก่อน ปึ๊บ เดี๋ยวเราสกิปเลย อื้อ
Three, two.
เอ้ยฟ้า ม่วงครับหนึ่ง
Is human before me.
แทงเกอร์ครับ เขียวเอ้ยฟ้าฮะ
Three,
นี่น่าจะทองโอ้โหเอ้ยม่วงฮะ
Your fingers are
อ่านางเอกของเรื่องครับ
baseball.
ยูกิปึ๊บ
Come on, I'm a
ฟ้า ยังตั๋วไม่หมดครับ ม่วงหนึ่งขึ้นเรทมันพอกันเลยนะสามสิบกว่าเปอร์เซ็นต์
Your fingers are stronger than a baseball bat.
เอ อปึ๊บ เขียว
This person is as rich as I am.
ต่อไปก็ จะเป็นสามร้อยเพชรแล้วนะ ฮะ ตั๋วหมดไปละ
I have confirmed this.
ปึ๊บหนึ่งม่วง
Plastic toy or friend.
ฮึบหนึ่งเขียวโถ่เอ้ย
Hey, are you ready to accept this welcoming gift?
ต่อต่อต่อยิ่งเปิดยิ่งมันหนึ่งม่วง
Your fingers are stronger than a baseball bat.
เอ อ น่าจะใกล้หมดละชึกหนึ่งฟ้าครับ
I'd like some vegetables.
ปึ๊บ อื้อเขียว
This person
โอ้โถเอ้ย
is as
หมดแล้วนะครับ ตอนนี้เหลืออยู่ เจ็ดสิบ เมตรนะครับ สำหรับเกมนี้ก็ลิงก์โหลดอยู่ใต้ description นะครับ ใช้ เอ พี เค พี โอ ในการโหลดนะครับ แต่ของไทยเข้ามาสิ้นเดือนนะครับ วันที่ สามสิบ เดือน สิบเอ็ด ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้นะ เอาละครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้เลยกัน ขอบคุณที่รับชมนะครับ บ๊ายบาย หากคุณกำลังมองหา Emulator ดีๆ สักตัว ผมขอแนะนำ BlueStacks Emulator ที่ได้รับความนิยมสูงสุด คุณสามารถดาวน์โหลดเวอร์ชันใหม่ล่าสุดได้ที่ใต้คลิปนี้ ขอให้เล่นเกมกันให้สนุกนะครับ